สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน กินแต่เขาพี่น้อง ตอนนี้เขาเขาค่ำเลยเขา
ได้พี่น้อง
ไม่เขาแรง
กินข้าวน้ำกัดเจ็บๆเด้อตำหมัก
สบายดีพี่น้อง
แตง
มันขึ้นหูดัง ยังกับพอปนันเนาะไม่แสบดิสบายอยู่ สมัยก่อนผาดหัว จะลุยจะเลย เป็นตายคืน
อืม
แข็ง
แกงกับหนังมันสุกก็แห้ง จักมือสองมือ อืมเอาไปก่อนนะ
สบายดีพี่น้องกินเขามาแกงตำแกง
มันจะดอกเขาเดิมพี่ภาษานำ เนาะ
เอานะ เขาเขาเลย
ไปขาอ่อนเขากุ้มวะ
เราวิ่งหอวิ่งหาเต็มอยู่เส้นแดนจนอิ่มได้เนี่ยนั่งท้ายรูปก็อยู่
เขาเลยไปก่อนนะ
เส้นแดนอิ่มเลย
ไว้เนาะ มันเอาให้ปวก อ่ะบ่เคยได้เถื่อหรอก
ช่วยจะไปทางไหนจ้ะ เอาขึ้นไป ใช้ไปสิบ่ฮะ มาหักตามดวงไปมัน หาเห็ด
มันลงแถวนี้ก็แล้วเนาะ
อืม
โอ้ยเจอนี่เราชิ้น
แห้งก็บ่ได้อีก
เราชิ้นปูไว้อยู่นะ งานมือขึ้นก็เลยทราบดอกเขาไง
เราสิ้นนะ
ดีใจเบิดเลย เห็นนะมึง หลายเติบแน่ๆเลย จามดอกเขาเอาเรื่องเราอะ โอ้ยเป็น
บ่ได้เฮ็ดอันนั้นก็จะได้เฮ็ดโขกเฮ็ดหยังก็ยังไข่นะ เฮ็ดโขกเฮ็ดตาก ที่พอแล้วกินข้าวไง
กับปลาแดกกับอิหยังไปหั่นแหละ กับผกอง
กินกับหัวกองบ่
อืม กับปลาแดกเนาะ เป็นห้อยกับบักพริก
นี่แหละแล้วก็เมื่อบ่อัน
กับหมกแตงคือคือ
เคยกิน
หมกแตงกับครึ่งหนึ่งหนึ่งส่งไปกิน ถึงหักครึ่งหนึ่ง นั่นมันเห็ดเนาะ มันห่อนเห็ด ก็ได้ก็ได้
มาเดี๋ยวบ่เคยสาดิบสาดีนำมันก็คือหาเฮ็ด เด็กเด็ก เด็ก สาหมูน่ะสาดิบสาดี สาโตไปบ่มีได้ ย่างฮอดหน้ายายแป้ก็คือเก่าบ่ตอน ไปนั่งที่โรงหลอดที่ไป เขาเรียกว่าพี่ภาษา
อืม
เนาะ
อืม คันพอง่ายกูก็สิไปเพื่อ เพื่อบังว่าเคยติด
พอแล้วไปใช้นอนนอนไงนะ
ไหนก่อน
มาแล้ว
บอกแล้วนอนตาราง กึ่งดึงอะ นอนในเปล
อืม
นอนไป
เจ้าวันเราไปแล้วก็บ่ไป บางอีมาหาสิบ่เห็น
เออมันไปน้ำ
บอกพ่อมึงเหรอ
เออมันไปน้ำ
มันแบบบ่อยากไปแล้วมันกำลังติดหมู่ ถามมันก็มันสิไปนำอยู่บ่
ไปแม่ใจไปถามมา
หามบ่ไปหาเฮ็ดบ่ว่าสิสิไปเบิดทุกคนแล้วว่าสิ
อืม มันดีว่ามันกิโลตีมาเมื่อ มันมากินข้าวเลย
บ่สิเอิ้นถามมัน
บอกเอิญก็ได้เล็กหน่อยแซ่บๆนี่ไปถามเถอะ
เขาเอิ้นมื้อน่ะคือเอิ้นข่อยก็ได้ยิน
มันมีแบบ หลายคนเลยลิ้นซื่อๆ
เอ๊ะเอ๊ะมื้อฝนตกอะเฮ้อ
แต่มันอยู่ในหมกอันเชิงเฮือนนั่นอย่างนี้มันก็จะมันอยู่หัวเฮือน
ฝนสิตกแล้วมาเด้อมาเด้อ
ไปแต่เช้าทำไม
บ่นะ
ไปตรงไหนนี่
เขาเพศเนี่ยบ่ได้ท่านได้กินดอกกินแต่ข้าวเช้าเหรอกับพ่อเหรอ
พ่อหมู่ไปแล้วพี่น้องก็จะบ่อยากเมื่อดอกคนดีบังคับว่า
ถ้ามันมีหมูมันก็อยู่ติดอยู่ดอกนอกจากมันบ่มีหมูนะมันจากเมื่อ ห้องตะกี้ไปเล่นแซ่กับบ่ได้ไปเล่นแซ่กับแม่น้ำเอิ้นเอามา มาอยู่ในเฮือนหน่อย เล็กน้อยมันกำลังเล่นจะเอ้ยมันอย่างนี้ป้าพุ่นตี้ เล่นแซ่กับอี อี
หมูอีนั่นมันยังหน่อยเลย
อยู่หัวบ้านผมก็ไปนำ
มันอยู่บ้านเขาบ่เห็นชนใจเขาปาไปโลด
อืม เออไปหาดวยพะลงพะแล่งผม
มันบ่เห็นตายมันอยู่เว้าแล้วก็ได้ มันจนว่ายามมันมาบ่ยังเห็นมัน
มันก็มาทางเสริมมามันอยากกินมันไปนำ
น้องคนมา
นั่งอยู่นะนั่งนาทีหนึ่งนั่งอยู่แน่
อีแม่ฮะน่ะ
แล้วคือดีไอ้หนัง
หึ เดี๋ยวผู้เดียวเหรอ ตาโปก
นี่ มันนี่พัก
อี อีเอ้ย อี
มึงไปแล้วบอก
อี
รถก็ได้รถถีบใหญ่พี่น้องรถรถถีบรถถีบน้อยเพิ่นบ่ได้เอามาก็เลยได้แต่รถถีบใหญ่อยู่ขี่อยู่ แล้วก็ขี่ห้วนอยู่พี่น้อง
อืม ขี่รถถีบง่ายและตรงเต่งตรงเต่ง
รถถีบน้อยเอามาบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่งรถจักรมาจนเพิ่นมามายาก ไกลแต่ว่าเธอ เธอขี่รถถีบน้อยได้ รถถีบใหญ่ได้พี่น้อง